ก่อนที่เราจะไปเล่นเราก็ต้องมาซ้อมก่อนนะจ๊ะเอาล่ะเรามาเริ่มซ้อมกันเลยก็ ปืนเชี่ยอะไรวะเนี่ยเราจะมาซ้อมกันโยกโยกโยกยิงไปด้วย เอ้ย ไหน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  เอ๊ะ นี่ ดี เฮ้ยโอ้โห
Triple kill.
ปับปับ
Headshot.
เออเฮ้ยนี่ไงผมโหดไหมผมโหดไหมผมบอกแล้วผมโหดมากผมโหดมาก โอเคซ้อมแล้วไป สวัสดีครับและนี่คือเกม Point Blank ใครๆเขาก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอวะ วึดเกิดอาการวึดวึด มา นี่ปากว้าว เฮ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดมากเข้ามาทำไมอะไรมามีดมาทำไมไม่ใช่มีดแต่ไม่ใช่อะไรอะไร สดชื่น มากระสองบอกไม่ปิ้ว สดชื่นมาบอกนี่อะไรอะไร มาทำไมบุกมาทำไมบุกมาทำไมโป่งเลยลูกโป่งเต็มเนาะ ตาระเบิดทำไมระเบิดไหนระเบิด สับมาดิสับมาดิสับมาดิมึงจะตาย โอ้สดชื่น กูยิงอะไรกูยิงอะไรกันมันเนี่ยปาใส่ เออ จะ
Helmet protection.
ทำไม ไม่ตายอะไรอะไรมาบุกทำไมเฮ้ย เอ็ม เฮ้ย ทำไมสับไม่ดีสับไม่ดีสับไม่ดี Help protection help protection help protection โอ้ จบ ใครบอกใครบอกใครบอก โอ้สั้นรถจะครับ อย่าไม่เคยรู้นี่ โอ้
Protection. Red team win.